สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ น่าจะมีพวกเราหลายคนที่เป็นแบบผม คือไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับวันสำคัญต่างๆ วันนี้นะครับถือเป็นวันแห่งความรัก เป็นวันที่คนที่ไม่มีคู่จะรู้สึกอยากจะมีคู่นะครับ แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งแม้ว่าเราจะไม่มีคู่รัก แต่เราก็มีคนรักมากมายอยู่รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ญาติพี่น้อง เพื่อนๆ คนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่เรารักแล้วก็รักเราทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญเรายังมีพระเยซูผู้ทรงรักเราที่สุดนะครับ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ13ถึง19 เช่นนี้แหละ เราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ประทานวิญญาณของพระองค์แก่เรา แล้วเราได้เห็นและเป็นพยานว่าพระบิดาได้ทรงใช้พระบุตรมาเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอด ผู้ที่ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าทรงอยู่ในคนนั้น และคนนั้นอยู่ในพระเจ้า ฉะนั้นเราจึงรู้และวางใจในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก และผู้ที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ในคนนั้น ความรักของเราจึงสมบูรณ์ในข้อนี้ เพื่อเราจะมีความมั่นใจในวันพิพากษา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นเช่นไร เราในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้น ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย เพราะความกลัวเกี่ยวข้องกับการลงโทษ และผู้ที่กลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เรารักก็เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ความรักของพระบิดาทำให้เราเห็นโดยการที่พระเยซูไม่ยอมตายไถ่บาปเรานะครับ ยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระเยซูโดยการฟื้นคืนพระชน และยืนยันในความรักของพระบิดาและพระเยซูโดยการสถิตอยู่ของพระวิญญาณของพระเจ้าในเรา ความรักที่พระเจ้ามีให้เรานั้นไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะครับ จึงทำให้เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไป นี่คือความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักเราก่อน เราจึงรักพระองค์ พี่น้องครับ พวกเรารักพระองค์ไหมครับ และพระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่ 14 ข้อ 23 และ 24 นะครับ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ถ้าใครรักเรา คนนั้นจะประพฤติตามคำของเรา และพระบิดาจะทรงรักเขา และเราทั้งสองจะมาหาเขา และจะอยู่กับเขา คนที่ไม่รักเราก็ไม่ประพฤติตามคำของเรา และคำที่พวกท่านได้ยินนี้ไม่ใช่คำของเรา แต่เป็นของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา พี่น้องครับถ้าเรารักพระองค์เราจะประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ แน่นอนถ้าไม่รักก็ไม่ประพฤติตาม พี่น้องครับวันนี้เรารักหรือไม่รักพระเยซูครับตัวชี้วัดไม่ได้อยู่ที่ปากนะครับแต่อยู่ที่ใจว่าเราเชื่อฟังและประพฤติตามคำของพระเยซูไหม ขอพระวิญญาณของพระเจ้านำเราและให้กำลังเราทุกคนนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์ทรงรักเราก่อน พระองค์ทรงสละพระองค์เองมาเพื่อเรา เพื่อที่จะตายไถ่บาปเราบนไม้กางเขน ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดนำให้เราอยู่ในพระองค์ เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณพระองค์สถิตอยู่ในเราเพื่อเราไม่โดดเดี่ยว ขอพระเจ้าเมตตาเราเราจะรู้ว่าในวันเวลาที่เรากำลังเดินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อาจจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ขอพระเจ้าเมตตาเราเราจะยืนหยัดอยู่ฝ่ายพระองค์แล้วก็ทรงโปรดเมตตาเราที่เราจะประพฤติตามคำของพระองค์เพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าเรารักพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคนที่จะมีชีวิตที่สำแดงความเป็นพระเยซูกับทุกคนที่พบเจอ ขอเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ